สวัสดีครับ ช่วงเวลานี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวภาคใต้ของเรานะครับกำลังเผชิญวิกฤตนะครับอุทกภัยที่กระทบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถนนหนทางนะครับ บ้านเรือนต่างๆนะครับ ชาวบ้านเราเนี่ยติดอยู่ในอาคารนะครับ ไม่สามารถออกไปได้นะครับ
แต่ในทุกความยากลำบาก เราก็ยังได้เห็นน้ำใจที่งดงามจากหน่วยงานต่างๆ รวมถึงประชาชนต่างพื้นที่ที่ได้เข้าช่วยเหลือพี่น้องชาวภาคใต้ น้ำอาจจะท่วมบ้าน แต่ไม่เคยท่วมความหวังของเราครับ และไม่เคยท่วมความห่วงใยที่คนไทยร่วมมีให้กันสำหรับพี่น้องท่านใดที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน สามารถติดต่อกับหน่วยงานต่างๆ ได้บนช่องทางเหล่านี้ได้เลยครับ
ผมนะครับแมนสหัสวัตรวีระมงคลกุลในฐานะตัวแทนของพรรคเพื่อไทยนะครับผมแล้วก็ผู้สมัครสสกทมนะครับ อยากจะขอส่งกำลังใจครับ ให้พ่อแม่พี่น้องชาวภาคใต้ของเรานะครับผมให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้นะครับ ไปด้วยกันพรรคเพื่อไทยเราจะยืนเคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ